คาถาแคล้วคลาด พ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์ วัดสวนขัน นครศรีธรรมราช นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างบาท อิติปิโส ภะคะวา ธัมมังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างบาท อิติปิโส ภะคะวา สังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างบาท อิติปิโส ภะคะวา